อยากถ่ายภาพหน้าชัดหลังละลายให้ใช้โหมด A ครับ หลายครั้งที่เราซื้อเลนส์มาใหม่ และเป็นเลนส์ที่เขาบอกว่าถ่ายแล้วหน้าชัดหลังละลายแน่นอน แต่พอซื้อมาใช้แล้วเนี่ยมันก็ยังใช้ไม่สะดวกเอาบางทีเราไปใช้โหมด M หรือว่าเราไปใช้โหมด auto ซึ่งโหมด auto เนี่ยมันจะไม่สามารถให้เราปรับค่ารูรับแสงให้มันต่ำได้และเลนส์ที่เราซื้อมาที่หน้าชัดหลังละลายเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีค่ารูรับแสงประมาณ หนึ่งจุดแปด หรือว่า สอง แน่นอนหรือ สองจุดแปด ก็ได้นะ คราวนี้เราก็เห็นเขาถ่าย เอ๊ะทำไมถ่ายแล้วมันหน้าชัดหลังละลาย แต่เราถ่ายแล้วมันไม่หน้าชัดหลังละลายเลยนะครับ อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเราเนี่ยเปิดผิดโหมดนะ โดยกล้องเนี่ยมันจะมีโหมดที่ผมพูดไปหลายครั้งมากนะครับ ก็คือโหมด A P S และ M นะครับ โดยโหมดที่ผมให้เลือกใช้ในวันนี้ก็คือโหมด A โหมด A ย่อมาจาก Aperture Priority หรือว่าเป็นโหมดที่กล้องสามารถให้เราปรับค่ารูรับแสงได้เอง แล้วนอกนั้นกล้องจะปรับอัตโนมัติให้เราครับ ซึ่งมันดียังไงนะครับ มันเหมือนกับเป็นการใช้โหมด auto แต่เราสามารถปรับค่าหน้าชัดหลังละลายได้นั่นเองครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ปรับเป็นโหมด A ถ้าในกล้อง Canon เนี่ยเขาจะเขียนว่า เอ วี ถ้าเป็นกล้อง Nikon Sony พวกนี้จะเป็นโหมด A นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็น trick ก็คือว่าเราสามารถที่จะปรับความมืดสว่างนะครับ ผ่านตัวชดเชยแสงตัวนี้ได้นะครับ บวกก็คือสว่างขึ้น ลบก็คือมืดลงนั่นเองนะ ฝากด้วยนะครับ โหมด A